คริสต์มาสนะของใครที่จะ ยาวที่สุดนะครับ โอเคเริ่มไหมครับอ่ะจะซ้อมก่อนไหม อ่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจเข้าลึกๆอ่ามีมีใครจับเวลาไหมครับโอเคอ่ามีคนจับเวลาไม่ต้องกลัวนะครับ หรือจะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนไหมฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งไหนอยากรู้เริ่มจากฝั่งนู้นไหม หรือฝั่งนี้ก่อนหนูอยากเริ่มก่อนไหม อ่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนดีไม่พร้อมไม่พร้อมไม่รู้แหละนะครับเมื่อมาอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนต้องพร้อม โอเค จะพูดคำว่าอะไรนะ อ่าถูกต้องเอาให้ยาวหรือเอาให้สั้นเอาให้ยาวหรือให้สั้น พูดให้สั้นได้ยังไงล่ะต้องพูดให้ยาวที่สุดโอเคอ่าเริ่มหนึ่งสองสาม
คริสต์มา
โอ้โห เหมือนขึ้นไปแล้วตกลงไปเลยนะครับ อ่ะ ประมาณสองวินะครับโอ้โหจะมีใครเก่งกว่านี้ไหมครับสองวินะครับอ่ะหนึ่ง สองสาม โอ้โห หกหกวิเอาเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมลองใหม่ไหม เอาใหม่ไหมพี่ไม่ได้ลองนะ เอาไหมเอาลองดูนะเผื่อจะได้ยาวกว่านี้เอาหนึ่งสองสาม
คริสต์มา
สามวิโอเคจำไว้นะครับได้สามวิ